สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพามาดู Flutter Supabase CRUD กันนะครับผมก็สำหรับรายละเอียดตรงนี้นะครับผมก็สามารถเออสามารถทำออกมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา demo ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนจาก collection ตรงโมเดลนิดหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวมาทำให้ดูกันเลยปึ๊บอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโน้ตนะครับซึ่งอันนี้ได้สร้างไว้ฐานข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นตรงส่วนของ ฐานข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Supabase ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามากดดูพอกดดูเนี่ยปุ๊บอ่ะก็จะเป็นฐานข้อมูลตัวนี้นะครับซึ่งก็จะมี ไอ ดี นะครับมี created at นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น timestamp นะครับ แล้วก็จะมี content ที่จะเป็นข้อความที่เราใส่เข้าไปนะครับ อ่าพอกดปุ๊บอ่าก็จะมีรายละเอียดตามนี้เห็นไหมครับ อ่าแล้วพอเรากดบวกเข้าไปใช่ไหมครับสมมติว่าผมเพิ่มโน้ตนะ ผมก็ใส่เป็น สาม สี่ ห้า กด create นะครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะฮะ create โอเค อ่าเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ก่อนนะฮะ อ่าโอเคกดอ่านะครับเดี๋ยวกด refresh ก่อนแล้วกัน กด refresh ก่อน พอกด refresh ปุ๊บโอเคมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับคืออันนี้ผมไม่ได้ใช้ Stream Builder นะครับมันก็เลยจะเป็นขนาดนี้เนื่องจากว่าพอใช้ Stream Builder แล้วปุ๊บมันไม่โหลดนะฮะผมก็เลยใช้เป็นเป็นแบบว่าพอเวลาเพิ่มปุ๊บก็ให้มัน ให้มันเช็คนะครับว่า when complete แล้วก็ให้ไปโหลดข้อมูลมาอ่ะเดี๋ยวเรากดเพิ่มใหม่ พอกดเพิ่มปุ๊บนะครับผมใส่ข้อมูลไปนะฮะเป็น กด create ปุ๊บโอเคเห็นไหมครับข้อมูลก็จะมาละ นะครับแล้วเราก็สามารถกดเพื่ออัปเดตได้นะครับอัปเดต เป็น อ่าเป็นเลขนี้นะครับกด save กด save ปุ๊บก็อัปเดตได้นะครับเป็นตามนี้ข้อมูลมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าเป็นตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดกดลบนะครับกดลบปุ๊บโอเคมันก็จะลบออกไปได้นะครับตามนี้ซึ่งข้อมูลก็จะ refresh ตามนี้เลย นะครับผมอ่าโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับตรง ตรงส่วนของ ข้อมูลนะครับตรงนี้จะเป็นใน Table Editor ของ Supabase นะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ ก็โน้ตนะครับผม delete ออกไปเลยนะครับกด delete นะครับ โอเคทีนี้ก็เราก็เวลาที่เราเข้ามาหน้าแรกมันก็อยู่ตรง dashboard ตรงนี้นะครับผมก็เข้ามาตรงนี้ อ่าแล้วก็ไปที่ อ่าไปที่ตรงนี้นะครับ Table Editor นะครับกด create new table นะครับแล้วก็สร้างไป เช่นสมมติว่าเราต้องการจะสร้างเป็น product นะครับอันนี้เราติ๊กออก confirm นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างก็ให้เราใส่รายละเอียดที่เราต้องการจะใส่ไปนะครับอย่างเช่นอันนี้มันจะมี ไอ ดี อยู่แล้วเนาะมี created at อยู่แล้วเราก็ใส่ไปสมมติว่าต้องใส่ต้องใส่ชื่อนะครับอ่าก็ใส่ไป name แล้วก็ลงมาก็เลือก type ของมันนะครับซึ่งถ้าเป็น string เราก็เลือกเป็น text นะครับ แล้วก็ add ไปอันนึงเป็น อ่าเป็น price นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น int นะครับ เราก็เลือกไป แล้วเรากด save นะครับ อ่าตรงนั้นปุ๊บก็รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ table ที่เราต้องการมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น table product นะครับ อันนี้มี ไอ ดี มี created at มี name มี price นะครับ โอเค ทีนี้ก็กลับมาดูที่ตรง ตรง Flutter นะครับ Flutter เนี่ย เมื่อกี้มันจะเป็น model node เนาะเราก็ไปที่โมเดลก่อน แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย เป็น product นะครับ แล้วก็ string ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น price อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น name นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น name name แล้วเราก็จะมี price อันหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ไป ใส่ให้มันครบตามจำนวนไปนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะได้เป็นโมเดลอันใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็แก้ชื่อนิดนึงนะครับ เป็น เป็น product เนาะ เป็น product โอเค จากนั้นพอเราแก้เสร็จแล้วปุ๊บก็มันก็จะมี error นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ มันเป็น มันเพราะว่าเราไปไปอัปเดตโมเดลนะครับ มันก็จะมีการแก้ข้อมูลนะครับ มันก็จะ error เป็นปกติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการจัดการตรงส่วนของฐานข้อมูลแล้วนะครับ ของ Supabase นั่นเอง เราก็สามารถ create ได้ตามนี้นะครับ เช่นตรงนี้ปรับเปลี่ยนเนาะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น product นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น product นะครับ แล้วก็ stream ตรงนี้ตรง stream ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ test ไปปุ๊บแล้วมันไม่ผ่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็น product อ่ะก็แก้ให้หมดเลยนะฮะ เป็น product โอเค เป็น product นะครับ อัปเดตอะไร อัปเดต name อัปเดต name นะครับ name กับ อันนี้มันจะเป็น new content เนาะ ก็จะเป็น name อ่ะแล้วก็อันนี้มันก็จะเป็น int อ่า price name นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่เป็น อันนี้จะเป็น object นะครับ ก็ใส่เป็น price แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น equal นะครับ ก็คือให้ไปอัปเดตที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ up delete ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เป็น product ตรงนี้ก็จะเป็น product นะครับ อันนี้ก็จะเป็น product โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้ก็อัปเดตนิดนึงก็ได้เป็น product database ประมาณนี้ นะครับ กลับไปที่ main นะครับ main เนี่ยผมได้มีการสร้างสร้างคลาสไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นคลาสอันนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ซึ่งเอ่ออันเนี้ยตรง my app อันนี้ก็จะเป็น ฐานข้อมูลก็จะเป็นตรงส่วนของฐานข้อมูลหลักนะครับ ที่เอ้ยเป็นส่วนของโค้ดหลักที่เวลาที่เข้ามาหน้าแรกมันก็จะรันตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งการที่เราจะไป เอ่อ ใช้งาน Supabase ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการ import ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น ยู อาร์ แอล แล้วก็ anon key นะครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็น future นะครับ แล้วเราก็ต้อง import แล้วก็ต้อง import Supabase Flutter เข้าไปด้วยนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรง หน้าหลักนะครับ ไปตรง เอ่อ account โอเค มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงตรงส่วนของโปรเจกต์ของเราเนาะ เรามาตรง Home ใช่ไหมฮะ เราเรามาตรง dashboard ก่อน แล้วก็มันจะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงโปรเจกต์ของเราที่เราสร้าง พอเราสร้างโปรเจกต์ปุ๊บลงมาข้างล่าง มันก็จะมี เอ่อโปรเจกต์ ยู อาร์ แอล กับ เอ พี ไอ key นะครับ ตรงนี้ก็เราก็ก๊อปไปเนี่ยครับ อ่า ยู อาร์ แอล กับ key นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้ละ โอเค จากนั้นปุ๊บ มันก็จะรันที่เพจนี้นะครับ ผมก็จะอัปเดตเพจตรงนี้เนาะ Product Page นะครับ ตรงนี้ อ่า Product Page นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้มันจะเป็น Note Database เนาะ มันจะมาจากตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องไปแก้ไขมันด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อผมว่าเพราะว่าก่อนอันนี้เป็นโน้ตนะผมต้องการจะเปลี่ยนจากโมเดลโน้ตให้มันกลายเป็น Product นั่นเอง อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ อ่า โอเค แล้วนี้ก็จะกลายเป็น Product Database แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น Product Model นะครับ Product S โอเค ทีนี้ตรงนี้นะครับ เวลาที่มันรันเข้า init state เนี่ย มันเวลาที่มันเข้าเปิดเข้ามาที่คลาสของ Product Page ครั้งแรก มันจะไปรันที่ init state ก่อนนะครับ ซึ่งก็ให้มันจะให้มันโหลดข้อมูลก่อน ก็คือ fetch note นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น fetch product แทน Fetch product อันนี้ก็จะกลายเป็น product นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อของ table นะครับ ก็จะเป็น table ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น product s โอเค อันนี้ก็จะกลายเป็น new product นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปุ่มเนี้ยมันปุ่มอันนี้เป็นปุ่ม create เนาะ ปุ่มเนี่ยมันมีมันจะมีปุ่มเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ product database create product นะครับ ทีนี้เนี่ย create อ่าเดี๋ยว fetch product อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น product แต่ว่า product เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอันเนาะ ก็คือจะมันจะต้องใส่สองช่องก็คือจะเป็น name กับ price นะครับ ผมก็เพิ่ม text field ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า text field มันจะเป็นอันนี้เนาะ อ่าผมก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะกลายเป็น name ส่วนนี้ก็จะกลายเป็น price นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น price อ่าโอเคครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น name แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น name ปึ๊บ แล้วก็มันจะมี error อยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ price อ่าเราก็ใส่ price เข้าไป price text นะครับ อ่าเพราะว่ามันจะยัง error อยู่ เพราะว่ามันเป็นมันเป็น string นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไป parse อีกทีหนึ่งอ่ามันจะมี int parse ให้นะครับอ่าโอเค ก็ได้ตามนี้ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพิ่มข้อมูลเสร็จแล้วก็จะให้มันเคลียร์เคลียร์ตรง text text field นะครับ ให้มันเป็นว่างเนาะก็จะต้องใส่ตรงนี้ โอเคอ่าอันนี้ก็จะเป็น create ไปนะครับ ต่อมาข้างล่างเป็น update อันนี้ก็จะกลายเป็น update product product นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น product product name แล้วก็ใส่อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นเอ่อ price อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น price ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือเอ่อเวลาที่เข้ามาที่ตรง update method update product นะครับ มันก็จะมา มันก็จะมาอัปเดต text field ก่อนนะครับ ก็คือจะให้มันใส่ name กับกับราคาลงไปในช่อง text field นั่นเอง อันนี้เนี่ยมันเป็น int มาแล้วเนาะ เราก็ต้อง เราก็ต้องกลับเป็น string นะฮะ เออมันก็ต้องกลับแปลงกลับเป็น string อันนี้ก็จะกลายเป็น name อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น price ปึ๊บอันนี้เป็นอัปเดตนะครับ product database update product นะครับอ่าแล้วก็มันจะอัปเดตอะไรนะฮะ เดี๋ยวมันจะให้อัปเดตสองอันเนาะ name controller price controller นะครับ ในอัปเดต product มันก็จะให้ใส่เป็นสองอันนะครับ ก็คือจะ name กับ price นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องใส่อีกอันหนึ่งนะครับโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงมาอีกนะครับ ต่อมาก็จะเป็น delete นะครับ เราก็อ่าใส่ แล้วก็แก้ไขก่อนนะฮะโอเค ก็ตรงข้างบนเรามีการแก้ไขหมดแล้วนะครับ ที่เหลือมันต่อมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตรงส่วนของ ยู ไอ แล้วนะครับ อ่า เราก็มาแก้ตรงนี้เป็น product S นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ list view ละ list view เนี่ยก็คือตรงช่วงนี้ช่วงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือ list view หมดเลยนะครับ การที่มันแสดงแสดงข้อมูลเป็นชุดๆๆได้เนี่ยก็คือจะเป็น list view builder ทั้งหมดนะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตรง title นะครับ คือตรงนี้ อ่า ก็ เอ่อ เป็น product อ่ะ แล้วก็ title ตรงนี้เราต้องการให้ใส่เป็น name แล้วก็มันจะมี sub title อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่เป็น price นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น update product นะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็น product เข้าไป อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะกลายเป็น delete product นะครับ แล้วก็ใส่เป็น product ส่งไปนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น add new product นะครับ ประมาณนี้ ลองกด R ดู โอเค ข้อมูลมันมันก็จะไม่มี มันก็จะไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะว่า เพราะว่า table ของเรามันก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวผมลองทำอย่างนี้ดู เอ่อ เช็คถ้าว่างนะครับ เอ่อ product s เอออันนี้โทษที is empty อ่าถ้าเกิดว่า empty ให้ทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ผมลองกด R ดู กด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลนะมันจะขึ้นยังไงนะฮะอ้าวไม่ขึ้นเลยเลยศูนย์อ่าได้ไหม แล้วก็ อืม มันไม่ขึ้นตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่ โอเค เหมือนว่าจะไม่ได้นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาใส่ข้างบน product empty อ่า โอเค ตรงนี้ เราจะมาใส่ข้างบนนะฮะ ใส่ให้มันอยู่นอก list view เนาะปึ๊บ อ่า เป็นเป็นแบบนี้ ลายนี้ก็ลบไปปึ๊บ กด R อ่า โอเค เห็นไหมครับ ขึ้นละ ก็คือมันจะต้องใส่ไว้นอก list view builder นะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะอยู่ในส่วนของ list type มันก็จะหาไม่เจอ โอเค ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าเราก็กดลองกดบวกดู พอเรากดบวกปุ๊บ มันก็จะมีทั้ง name กับ price นะครับ เราก็ใส่ชื่อไป แล้วก็ price แต่ price เนี่ย ผมยังไม่ได้ตั้งดักให้มันเป็นตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่ให้ระวัง เราอย่าใส่เป็นพวกอักขระทั่วๆไปหรือตัวอักษรนะครับ ให้ใส่เป็นตัวเลขไม่งั้นมัน error กด create ไป พอกด create ปุ๊บ โอเค เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเลย มันจะขึ้นเลยนะฮะ พอเรากดไปดูตรงฐานข้อมูลมันก็จะอัปเดตเลยนะครับ เป็น name แล้วก็ price ตามนี้เลย เห็นไหมครับ พอเราต้องพอเราจะกดอัปเดตนะฮะ สมมติกดอัปเดตปุ๊บ กดได้ไหม โอเค เหมือนมันจะมี error นะครับ มันน่าจะ error จากตรงตรงเนี่ยแหละ ตรง price เนี่ยแหละ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่ง อัปเดตนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเค to string กด save ดูแล้วผมลองกดใหม่พอกดใหม่ปุ๊บโอเคได้แล้วเห็นไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมันจะต้องเป็น string นะครับ เราก็ใส่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็เป็นแค่นี้กดอัปเดตนะครับพอกดอัปเดตปุ๊บเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็มันก็จะอัปเดตได้เลย นะครับ ต่อมานะครับลองกด delete ดูพอกด delete ปุ๊บมันก็สามารถ delete ได้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลับมาเป็น no product อีกเหมือนเดิมนะครับพอกลับมาปุ๊บ ตรงนี้นะครับเรากด refresh ดูเห็นไหมครับว่าข้อมูลเนี่ยมันก็จะถูกลบเรียบร้อยนะครับหายไปหมดแล้วนะครับ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนเสริมเนาะตรงนี้ก็เราลองกดบวกดูพอกดบวกปุ๊บมันจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มเนาะเราใส่ปุ่มเพิ่มดูก็ได้นะครับ เราอาจจะใส่เป็น อันนี้มัน add เนาะโอเคแล้วก็ ใส่อย่างนี้แล้วก็อันนี้เราก็ใส่ row เข้าไปนะครับ ปึ๊บอ่า row ใส่ row เข้าไปแล้วก็ให้มันเป็น เอ่อ main นะครับแล้วก็ให้มันเป็น เอ่อ space evenly อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้มันจะเป็น create เนาะอันนี้ผมต้องการให้มันเป็น cancel พอเป็น cancel ก็คือยกเลิกอะครับ อ่ะยกเลิก กด R เรากดคลิกทีนึงแล้วกดอ่าโอเคมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ อ่าก็จะกลายเป็นสองปุ่มแล้วก็คือกดปุ่มนี้ปุ๊บเราก็ไม่เอากดปุ่มนี้ปุ๊บก็คือสร้าง อ่าประมาณนี้ อ่าโอเคเช่นเดียวกันครับเวลาอัปเดตก็จะทำให้มันเหมือนเหมือนกัน นะครับก็คือเราก็ใส่ row เข้าไป ใส่ row ปุ๊บ ตรงนี้ก็ใส่อันนี้เข้าไปใส่ลูกน้ำ แล้วก็ cancel นะครับแล้วก็ main space ใส่เป็น space between ไปเลยนะครับก็คือให้มันชิดชิดขวาไปเลยชิดขวาชิดซ้ายไปเลย เดี๋ยวลองดู กด R พอกด R ปุ๊บกดบวกเห็นไหมครับมันก็จะชิดซ้ายชิดขวาไปเลย นะครับ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ โอเคครับแล้วก็ตรงส่วนของ text field นะครับที่มันเป็น price เนาะผมก็จะใส่ให้มันเป็น เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู ตรง add new product นะครับผมลองกดบวกดูพอกดบวกปุ๊บตรงนี้มันจะใส่เป็นอักขระอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับใส่ได้แต่ตัวเลขอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อไปกด create ปุ๊บอ่ะอัปเดต อ่ะแล้วเราก็ก๊อปอันนี้ไปไปตรง ไปตรงอัปเดตด้วยนะครับ Update อ่ะประมาณนี้ก็ได้ละ ที่เหลือก็เดี๋ยวที่เหลือก็ตรงนี้ก็ไปปรับแต่งเอานะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวลูกน้ำเนาะเดี๋ยวเราก็ใส่ลูกน้ำกัน อ่าเราก็ลองพิมพ์รายละเอียดไปดูนะครับ Flutter format number อ่าอะไรประมาณนี้ package เราต้องใส่เราต้อง import package นี้เข้าไปด้วยนะฮะโอเคเราก็มาตรงนี้ เราก็กดวาง พอกดวางครับ เรากลับมาที่ตัวเดิมนะครับ แล้วเราก็มีให้ import ไหมผมใส่อันนี้ไปก่อนโอเคนะครับ เราลงมาข้างล่างนิดนึง แล้วก็มาตรง list view นะครับ มันจะเป็น format นี้ใช่ไหมฮะ เราก็ใส่ dot format เข้าไปข้างหลังนะครับ แบบนี้ เราก็ใส่ product price เนี่ยยัดเข้าไปตรงตัวเลขนะครับ เราลองกด R ดูพอกด R ปุ๊บ มันก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ เอ่อปึ๊บ อ่าอ่าโอเค ก็จะได้เป็นตามนี้นะฮะอ่าโอเคครับ ก็รายละเอียดทั้งหมดก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมรายละเอียดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะอัปโหลดขึ้น GitHub ไปให้นะครับสำหรับเป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ของ Supabase นะครับผมโอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ